ญาติพี่น้องทุกคนเลยฝรั่งก็บอกเขาด้วย อ่าอ่าเชิญทุกคนเลยค่ะเชิญทุกคน อ่าเชิญเลยค่ะเออเชิญเชิญ เชิญญาติพี่น้องทุกคนเลยนะคะตัดผมเข้ามาเลยมีเออเข้ามาเลยค่ะเข้ามา เออเข้ามาเข้ามา มีตะไคร้เยอะมีตะไคร้สองสามอัน อ่า อ่าวันนี้ได้บุญมากใครมาตัดผมหน้าผมจะสวยจะดำนะ ผมจะสวยจะดำจะขาวไม่ต้องซื้อยาย้อมผม อ่า อ่า เชิญทุกคนเรามาตัดผม อ่าตัดผม อ่าตัดผมทุกคนทุกคน อ่า อ่า เอาต่อไป อ่าเชิญ เชิญมาตัดทุกคน อ่าทำไมไม่บอกอ่า ญาติผมที่เป็นฝรั่งใครมาได้ทุกคนนะครับ อ่าเข้ามาคุณหมอก็เชิญมาคุณหมอ คุณหมอเออ อ่าทุกคนเลยเชิญทุกคน อืม อ่าอ่า อ่าเดินมาเลยครับเดินมา อ่า เชิญทุกคนเลยนะครับเชิญทุกคน อ่า everyone welcome to Thai temple enjoy with the color novice อ่า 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 หน้ากันเนี่ยมาเข้าหน้าตั้งแต่ต้นเดือนนะ ท่องสวดมนต์พิเศษเพราะว่าญาติตายอยู่ที่เมืองไทย อ่า อ่าแม่กุหลาบเชิญค่ะเชิญ อ่าอ่าเชิญมาเรื่อยๆอ่านี่แหละญาติพี่น้องเราตัดผมแล้วให้สุขภาพแข็งแรงอย่าให้ปวดหัว อย่าให้เดือดร้อนอย่าให้ลำบากก็ขอให้โชคดี อ่า อ่า ไม่แน่นะถ้าเราไปเสี่ยงโชคถูกแจ็คพอตมาเป็นเป็นพ่อในกันไม่ได้หรอกอ่าอ่าสิ่งที่ดีงามจะเกิดขึ้นอ่า นี่ อ่าทำพิเศษบวชพิเศษเนี่ยอืม อ่า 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 พวกเรามาร่วมกันบวชสามเณรกันเนี่ยมีคนโทรมาเยอะ หลวงตารับโทรศัพท์ไม่ไหว อ่า ไม่มีสาวๆ มีแต่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายไม่ใช่ญาติมาได้ไหมได้หมดบอกว่ามาได้หมดอ่า แล้วก็มีขนมครกบริการขนมครกป้าสองบริการคุณหมอสุพจน์กับน้องหมวยให้ทานฟรีอ่า อ่า เออนั่นแหละมา อ่าเชิญเชิญ ทุกคนมาตัดผมนี่ให้ happy อ่า everyone cut hair อ่า mental happiness physical happiness your life happy too อ่า อ่าเพราะฉะนั้น พวกเรามาวันนี้ก็เป็นอ่าลูกศิษย์ลูกหาหลวงตาก็พากันมาวัด
ยืนยืนมุมดีมากเลยพี่
อ่า เพราะว่า
ดีมากเลยอ่ะ
วัดของเราเนี่ยกำลังเจริญขึ้นตอนเนี้ย อ่า กำลังเจริญขึ้นมีการ ทำสวนสามัคคีเสร็จแล้วก็มีการบวชสามเณรกันคนที่สอง ทอดกฐินเสร็จแล้วทอดกฐินปีนี้ได้เงินเยอะ เพราะว่าจะทำ parking lot สามหมื่น อ่า อ่านี่ก็โยมโดยลีนเป็นคนทำครัวความสะอาดก่อนน้องกันจะบวชนี่ ทั้งถูทั้งคลีนให้เรียบร้อยนี่อ่า อ่าอวยพรอยากให้คุณแม่โดยลีนเนี่ยผอมลงสักหน่อย อ่า อันนี้โยมคานั่นน่ะลูกศิษย์เนี่ยโยมคาเนี่ย โยมคาเนี่ยรูปหล่อนะเดี๋ยวนี้ อ่า อ่า นี่ก็น้องหมวยมาจากใจจริงเนี่ยสวยนะเนี่ยแฟน อ่าลูกศิษย์คุณหมอสุพจน์นั่นเนี่ย อ่า เออกุดรักแล้วเนี่ยได้แฟนรูปหล่อเนี่ยจะโชคลาภเนี่ยอ่า อ่านี่กับผู้จัดการของคุณหมอสุพจน์เนี่ยมานาเจอเนี่ยอ่าคนเก็บเงินให้คุณหมอสุพจน์เนี่ย อ่า อืม อ่า ที่มานั่งนี่ส่วนมากมาตัดผมกับลูกน้องคุณหมอทั้งนั้นเลยเออนั่นแหละคุณรักให้ทุกคนนะทุกคน ทุกคนเลยนะครับทุกคนฝรั่งก็ได้นะ everyone everyone can do can join อ่า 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 พูด อ่า อ่า เออนั่นตัดผมตัดผมอ่า อ่า ทุกคนได้มีความสุขอ่าญาติโยมอยู่บนครัวเชิญเลยนะครับ ญาติโยมอยู่บนครัวมาตัดผมอ่า มาตัดผมไฟ จะได้มีความสุข อ่า บวชให้ญาติอ่า
ยี่สิบเอ็ดมิถุนาที่ผมลาครั้งก่อนแต่ที่บวชแน่นอนบวชกันตอนปีนี้ เพราะว่าแฟนแฟนบอกลาแทนให้ทีไว้พ้นหวังดีลาให้ทั่วแดนไม่ว่าใครใครลาย ทุกคนร่วมการกุศล
รักกัน มีความสามัคคีกันบ้านเราจะได้เจริญเจริญยิ่งขึ้น
ก็ดีเหลือแสน
อ่า อ่าใครตัดผมวันนี้แล้วจะโชคดีจะรวยนะเพราะโลกมีกันอ่า get more money and happy inside outside อ่า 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 อ่านั่นแหละ อ่า good อ่า first time experience นะ อ่า yeah like that ถูกต้อง อ่า อ่า อันนี้ก็ดรอารมณ์เราเป็นหัวหน้าทำสวนนั่นเองหัวหน้าทำสวนตัดต้นไม้ ไม่ได้หัวหน้าวางโครงการให้ อ่า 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 หัวหน้ามา อ่ามาตัดต้นไม้ให้เราเราก็เลยมีสวนเกิดขึ้นอ่า อ่า อ่า นี่กับคุณหมออาภาเราเป็นแผนกการเงินของวัดของหลวงตา เป่าลูกชิ้นกันนี่ นี่เป็นหมอใหญ่ อ่า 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 แล้วก็จะมีการแห่ด้วยการแห่ อ่า จะมีการแห่ อ่า อาจจะมีการแห่ซึ่งบั้งไฟ อ่า อ่าซึ่งกองยาว อ่าแผนกกองยาวยังไม่เห็นมาเลยเท่าแก่ลูกชิ้นเนี่ย อ่า อ่า อ่านี่อีนางนี่ก็เป็นเจ้าของร้านอาหารไทยโบเนี่ย
เอาเดี๋ยวคุณ
แต่บริจาคเลือด
จะได้ไปนั่งนั่งต่อ
อ่าถ่ายรูปไว้นะ ป้าสองไปไหนป้าสองไม่ได้ตัดกับเพื่อนเขาแต่จะบ่นให้เขาตายใช่ไหมเนี่ย ไปบอกป้าสองหน่อย อ่าเจ็บไข้ได้ป่วยจะได้หายกับเขาเนี่ย อ่าบอกป้าสองหน่อยค่ะ อ่าขยับไปเออ บอกป้าสองหน่อยบอกว่ามาตัดผมมาแล้วก็กลับไป อืม นี่ก็เคยเป็นเอมบาซีอยู่ประเทศไทยเราเนี่ย อ่าพูดภาษาไทยได้หมดอ่า อาเชิญเลยนะ อาเชิญเลยใครยังไม่ได้ตัดผมก็มาตัดผม อ่าจะได้คุณรักจะได้โชคดี อ่าถ้ามีลูกชายลูกสาวก็จะเรียนหนังสือเก่ง หลังจากเสร็จแล้วก็จะไปโกนผมเลย จะเอากระไต
อีกไม่ได้แต่ไปยืน
อ่า ยังมีเวลาอีกอ่า อ่า อ่า อ่า
ให้หน่อย
แล้วก็หลังจากตัดตัดผมเรียบร้อยแล้วจะให้น้องกันขอบคุณทุกท่าน อาเชิญเลยนะฝรั่ง